เปิดบ้านริทTheStarทุ่ม 30 ล้านซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองริทได้เข้าประกวดร้องเพลงในรายการเดอะสตาร์ 6 ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย โดยมีเพื่อนอีก 7 คนเป็นชายอีก 5 คน หญิงอีก 2 คน และริทเรืองฤทธิ์ได้คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 ล่าสุดหนุ่มริทยังได้ทุ่มเงินที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงซื้อบ้านหรู 5 ชั้นมูลค่ากว่า 30 ล้าน ไปจนถึง 50 ล้านบาท โดยบ้านหลังดังกล่าวมีความพิเศษเพราะมีคลินิกอยู่ที่ชั้น 1-3 ด้วย ส่วนชั้นที่ 4-5 ทำเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนการตกแต่งก็ดูดี มีระดับ สวยงามทันสมัย แอบซ่อนความหรูหราด้วยโทนสีดำ เทาทอง และผนังลายหินอ่อน ด้านหมอริทก็บอกว่าหลังจากที่เก็บเงินมาหลายปี ใช้เวลาตัดสินใจมาหลายเดือน ตอนนี้ก็ได้บ้านที่ตอบโจทย์แล้ว ซึ่งอนาคตอาจจะใช้เป็นที่ทำงาน และทั้งคลินิกด้วย และที่สำคัญเลขที่บ้าน 345/6 ยังสวยมากอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ หมอริทยังแอบบอกว่าไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมช่วงนี้ขยันเป็นพิเศษ ทั้งเรียนออกตรวจ ทำวิจัย อ่านวิจัย อ่านหนังสือ พรีเซนต์ ออกอีเวนต์ ถ่ายรายการ เชื่อเลยว่าแฟนคลับทุกคนที่ดูแล้ว ต้องอยากย้ายเข้าไปอยู่ด้วยอย่างแน่นอน